สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ หก สกิน RoV นะคะ เสียงค่อนข้างที่จะไม่สบายเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพยายามพูดให้เร็วที่สุดนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่สกินแรกนะคะ จะเป็นสกินตัว Allain ซึ่งแบบแรกคิดว่าเป็นสกินซานิสรีเมคมาแต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็น Allain นานๆทีนะคะ จะมี Allain แบบจีนๆเข้ามาซึ่ง Allain สกินนี้นะคะ ทุกคนเป็นสกินระดับ Valor Pass ซีซั่นหน้านะทุกคนน่าจะเป็นสกิน Valor Pass เลเวลที่ หกสิบ นะอ่ะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ถัดมานะคะจะเป็นสกิน Mina Mina ก็มาพร้อมกับ Allain ใน Valor Pass เหมือนกันนะคะ ซึ่ง ชุดขนาดนี้เราคิดว่าเอฟเฟกต์น่าจะทำออกมาได้ดีแล้วก็สวยนะ อาถัดมานะคะจะเป็นสกินตัวโตโร่ซึ่ง มองแบบแรกนึกว่าสกัดเออไม่เคยเห็นโตโร่ใส่เกราะชุดแดงขวิดดุๆอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะคะสำหรับโตโร่เนาะ แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นสกินตัวต้นไม้นะคะ จะเป็นต้นไม้เยลลี่แบบนี้นะคะ ก็คือรอดูเอฟเฟกต์อะว่าจะเป็นยังไง คือรู้สึกว่าทำได้ออกมาค่อนข้างที่จะน่ารักนะคะ ฉีกทุกกฎของการเป็นต้นไม้นะ ต้นไม้เยลลี่แบร์เยลลี่หมีถัดมานะคะเป็นสกินตัวอาต้าคือ sense เรามันบอกว่าอาต้าตัวเนี้ยอาจจะเป็น limited เขียวนะทุกคน รู้สึกว่า มันมีกลิ่นอายของความสกินแจกฟรีซ่อนอยู่ในนั้นอะ น่าจะแจกฟรีนะทุกคนอาต้าตัวนี้นะคะอ่ะแล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นสกินตัว ซีเนียลนะคะทุกคนนี่ก็ซีเนียลก็ถือว่า แปลกก็ไม่แปลกหรอกก็เห็นเห็นเยอะแล้วแหละแต่ก็ นานๆทีซีเนียลจะมี skin ใหม่ ประมาณนี้นะคะสำหรับ skin หก skin ROV อ่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูเอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้คร่าวๆซึ่ง Allain นะคะจะมีชิ้นส่วน skin ทั้งหมดสามสีนะคะ ก็จะมีสีเขียวนะคะ สีแดงแล้วก็สี น้ำเงินฟ้าฟ้าอ่ะประมาณนี้สำหรับ Allain เนาะเดี๋ยวจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะคะ แล้วก็จะมี skin ตรงนี้ด้วยจะเป็น skin ของตัว Ignis นะคะทุกคนซึ่ง skin ตัว Ignis เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นภาพไว้เนาะจะเป็นลุงแก่ขาวๆแบบนี้นะคะทุกคนก็ประมาณหก skin เจ็ด skin นะทุกคน new skin Ignis เนี่ยคิดว่า น่าจะแพงมั้งเออดูจากภาพวิดีโออะไรเปิดตัวแล้วก็ถือว่า ทำทำก็ทำโอเคอยู่เออ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตรงนี้ก็จะเป็น ชิ้นส่วนประกอบนะคะซึ่งจะมีกรอบวิวับนะคะจะมีรูปอวตารมีน่านะแล้วมีอิโมจิมีน่าด้วย อ่าแล้วก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์สังหารนะคะเอฟเฟกต์วิ่งอ่ะประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็น ข่าวจากแฟนเพจเวียดนามนะคะสำหรับ skin ตัว Ignis นะคะจะมีกรอบมีโปรไฟล์มีอิโมจิค่อนข้างน่ารักอยู่ ทำออกมาโอเค เลยแหละ โอเคเลยแหละเดี๋ยวจะขึ้นภาพพวกอิโมจิอะไรไว้ให้ดูนะคะนี่มันก็จะ กระเด้งกระดอนกระดึงกระแดงมาให้ดูประมาณนี้ จะเป็นพวกเอฟเฟกต์วิ่งอะไรต่างๆนะคะ อาถัดมานะคะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวเอฟเฟกต์ตัว Allain นะคะทุกคนซึ่ง Allain ค่อนข้างที่จะ ทำออกมา ทำได้ถึงนะทุกคนจะเป็น เอฟเฟกต์สี เหลืองดำ ก็ถือว่าโอเคนะเออเอฟเฟกต์เหลืองดำ อ่ะแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวจะ ขึ้นคลิปให้ดูเนาะ สวยนะเดี๋ยวก็รอรีวิวกันอีกทีนะคะตอนเข้าไทยก็เข้าไทยก็เดือนหน้าแหละทุกคนถ้าเป็น Valor Pass นะคะคือเอฟเฟกต์สวยนะ แปลกใหม่แปลกตาดีนะคะสำหรับ Allain อุ้ยเอฟเฟกต์ทำออกมาได้ดีเลยแหละสำหรับ Valor Pass ซีซั่นหน้านะ อ่ะถัดมานะคะเดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ skin Mina สักหน่อยนะทุกคนซึ่งมีน่าก็ นานแล้วแหละที่ไม่ค่อยเห็นมีเอฟเฟกต์เข้าเท่าไหร่นะคะเออ เอฟเฟกต์ก็ทำออกมาสวยไม่แพ้ Allain เลยนะทุกคนจะเป็นเอฟเฟกต์สี ทองผสมสีดำโอเคซื้อแน่นอนนะคะสำหรับซีซั่นหน้ากรอบวิวับก็สวยนะเอออ่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ดูนะแล้วก็ตัวที่เราอยากเห็นเอฟเฟกต์ skin มากที่สุดนะคะจะเป็นตัวโตโร่ ซึ่ง แปลกแปลกตาดีเหมือนกันไม่เคยเห็นโตโร่ใส่เกราะคิตตันอะไรขนาดนี้นะ อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเอฟเฟกต์โตโร่นะคะ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์สี ม่วงนะ เออ เดี๋ยวคลิปจะทำเป็นคลิป short ไว้ให้ดูอีกทีนะคะสำหรับใครที่อยากเห็น รีวิวเอฟเฟกต์ชัดๆนะนี่ เฮ้ย ulti โตโร่ทำออกมาสวยนะ เป็นสีม่วง อ่ะวิคือสวยเลยแหละทุกคน เต็มสิบ สิบ สิบนะคะสำหรับเอฟเฟกต์สกินที่มารอบนี้เนาะก็จะมีประมาณนี้นะคะ คือ เราไม่รู้แน่ใจนะว่าตัวต้นไม้เนี่ย กับตัว ต้นไม้อัตตาซีเนียลนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมีเอฟเฟกต์ไหมแต่เราคิดว่าอาจจะไม่มีเอฟเฟกต์เนาะถ้ามีเดี๋ยวจะ รีวิวเพิ่มเติมให้อีกทีนึงละกันนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะฝากกันกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ คืออาจจะรีวิวไม่ได้เต็มร้อยนะ เพราะว่า เอ่อเสียงค่อนข้างที่จะเจ็บคอนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ